ในผัง ตามหน้าวัดก็จะมีผังตัวกำแพงเมืองรูปแบบของอุทยานสุโขทัยอยู่ เราก็จะอาจจะเห็นมันเป็นลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมฮะสุโขทัย แต่จริงแล้วกำแพงเมืองสุโขทัยเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะไม่ใช่จัตุรัส เมื่อกี้พูดผิดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความยาวความกว้างของกำแพงเมืองสุโขทัยก็ 1,600 เมตรคูณ 1,800 เมตรโดยประมาณ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วกำแพงเมืองสุโขทัยเนี่ยเน้นใช้ดินเป็นหลักนะในการสร้างแนวกำแพงของเมืองสุโขทัยยกเว้น ประตูเมืองทั้ง4ทิศก็จะใช้วัสดุค่อนข้างแข็งแรงทนทานเช่นกรอบที่เป็นพวกอิฐหินชนวนศิลาแลงเอามาทำเป็นกรอบของประตูเท่านั้นเองที่เหลือเป็นดินล้วนๆเพราะจากการขุดสำรวจเนี่ยเราเจาะ กำแพงเมืองเจาะตรงเข้าไปเลยกว้างประมาณสักเมตรหรือ2 เมตรเนี่ยเพื่อจะดูว่ามีอะไรเป็นแกนกลาง ดินล้วนๆนะเป็นการอัดขึ้นรูปเน้นการสร้างง่ายและซ่อมง่ายอย่างที่บอกไว้ตอนแรก พอมันชะหน้าดินพังโดยฝนโดยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ขุดอะไรโปะไปอัดกันใหม่นะครับ พอมาในยุคพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยได้นำรูปแบบกำแพงเมืองสุโขทัยผังเมืองสุโขทัย ไปช่วยสหายสนิทสร้างเมืองอะไรครับ เชียงใหม่ ลักษณะกำแพงเมืองสุโขทัยเชียงใหม่เหมือนกันต่างกันตรงที่ไหน ความหนาว่ามันมีกี่ชั้นแค่นั้นเองสุโขทัย3ชั้นแต่เชียงใหม่มีชั้นเดียวซะส่วนใหญ่ เพราะอะไรเพราะเชียงใหม่อย่าลืมว่ามันมีกำแพงเมืองโดยธรรมชาติโอบล้อมคือแนวภูเขาใช่ไหมครับเพราะเป็นที่สูงแต่สุโขทัยเป็นที่ราบลุ่ม เน้นกำแพงเมืองสุโขทัยเนี่ยไม่ได้ป้องกันข้าศึกศัตรูเป็นหลัก ใช้ประโยชน์จากกำแพงเมืองใช้ทำอะไรกันชนน้ำ ใช้คันดินเป็นตัวแนวกันชนน้ำและน้ำหลากน้ำจะพัดเข้าเมืองเนี่ยก็จะมีการสร้างแนวคันดินเพิ่มเติมเป็นรูปตัว I ตัว L ตัว U เบี่ยงเบนที่ทางเดินน้ำออกไปทางอื่นไปเก็บในจุดที่เหมาะสมกว่า ใช้ประโยชน์จากคูเมืองเก็บน้ำในการอุปโภคบริโภคเป็นหลัก ป้องกันข้าศึกศัตรูนี่ใช้อะไรไม่ได้เลยเพราะเป็นดินด้วย แล้วตัวคูเมืองเนี่ยระยะห่างของกำแพงเมืองกับคูเมืองเนี่ยมันไม่ได้ไกลกันเลย มันอย่างมากก็แค่ 6-7 เมตรเท่านั้นเองระยะความห่างนิดเดียวนะฮะ ส่วนตอนนี้เนี่ยเรานั่งรถรางในเขตพระราชวังเดิมเนี่ยพื้นที่ 2,000 ไร่เนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อเกือบ700กว่าปีก่อนในหลักศิลาจารึกมีการกล่าวถึงกลางเมืองสุโขทัยไว้เมื่อเกือบ700กว่าปีก่อนว่า กลางเมืองสุโขทัย สร้างป่าหมากป่าพลูทุกๆแห่งป่าพร้าวก็หลายในเมืองนี้ป่าลางก็หลายในเมืองนี้หมากม่วงก็หลายในเมืองนี้หมากขามก็หลายในเมืองนี้หมากขาม นั่นแหละนู่นเลยหลังสีสวายจะเป็นดงมะขามเยอะเลยหมากม่วงหมากพร้าวก็มะม่วงพร้าวก็อีกฝั่งหนึ่งอุทยาน และที่บอกว่าป่าลางลอลิงลออางอลางคิดว่าป่าลางคือป่าอะไร ป่าล้างป่าลางสาดไม่ใช่สักป่าเลยลางในคำโบราณลางแปลว่าขนุนเพราะฉะนั้นป่าลางหรือป่าขนุนนั่นแหละคำโบราณ เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้หรอกนะ เพราะฉะนั้นไอ้ต้นไม้ที่ผมกล่าวขึ้นมาเราเห็นในปัจจุบันเนี่ยมันคือของใหม่นะครับไม่ใช่ของเมื่อ700 กว่าปีก่อนนะมาปลูกอ้างจากหลักศิลาจารึกตอนที่เราฟื้นฟูอุทยาน ซ้ายมือบ่อน้ำไม่ใช่มีแค่นี้นะตลอดแนวที่เราเลี้ยวเข้าโค้งมาเนี่ย จะพบบ่อน้ำทั้งใหม่เก่าเล็กใหญ่เนี่ยโดยประมาณ60 บ่อด้วยกัน เพราะฉะนั้นแหล่งน้ำตรงนี้มันเยอะแหล่งคนใช้น้ำก็เยอะไปด้วยแต่คนที่ใช้น้ำนี้ได้เนี่ยไม่ได้แค่ชาวบ้านธรรมดาถูกไหมฮะนี่คือเขตพระราชวัง เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้น้ำได้ต้องระดับไหนขุนนางชั้นผู้ใหญ่ทหารมหาดเล็กผู้ที่ต้องรับใช้กษัตริย์ อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมด แล้วก็ไม่ต้องไปหาเลยว่าที่อยู่คนหน้าตาเป็นยังไงวังเป็นยังไง เพราะฉะนั้นที่อยู่คนในสมัยยุคสุโขทัยแม้กระทั่งวังเนี่ยก็เป็นไม้ทั้งหมด เมื่อเมืองนี้อาณาจักรนี้ถูกทิ้งร้างไปไม่มีดูแลไม้ก็ผุพังโดยกาลเวลาแต่ตอนนี้ถ้าผมมา700 กว่าปีไม่เหลืออะไรเลย ยกเว้นวัสดุที่ต้องมาสร้างโบราณสถานสร้างวัดให้มีความแข็งแรงทนทานเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้วัสดุพวกอิฐหินชนวนศิลาแลงในการสร้างวัดซะส่วนใหญ่ นั้นที่อยู่คนเลยเป็นไม้ทั้งหมดเลยไม่เหลืออะไรด้วยเช่นกัน แล้วนอกจากจะมีบ่อน้ำ60 บ่อบนพื้นที่ 2,000 ไร่แล้วเนี่ยยังมีสระน้ำอย่างขวามือเราเนี่ยใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้เนี่ยอีกประมาณ 170 ถึง 200 สระด้วยกันในเขตวัง 2,000 ไร่ แล้วมันยังมีสระน้ำที่ใหญ่กว่าสระธรรมดาทั่วไปอย่างซ้ายมือ1 ใน 4 ตระพังหลักเขาเรียกว่าตระพังเพราะฉะนั้นในหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามเรียกสระใหญ่ๆกว่าสระธรรมดาทั่วไปนี้ว่าตระพัง ในหลักศิลาจารึกบอกว่ากลางเมืองสุโขทัยนี้มีตระพังสี่ เพราะฉะนั้นตระพังก็คือสระน้ำนั่นแหละมาจากภาษาของมาจากคำว่าตะเปรียงหรือตอเปรียงซึ่งแปลว่าสระน้ำ เพราะฉะนั้นสี่ตระพังหลักๆก็จะมีตระพังเงินตระพังทองตระพังสอแล้วก็ตระพังตระกวนซ้ายมือ คือตระพังตระกวน1 ใน 4ตระพังที่ใหญ่ที่สุดเวิร์ถึงด้านหน้านู่นเลย ล้อมรอบบริสถานที่อยู่ตรงกลาง วัดสระศรี เป็นวัดที่อยู่เกาะกลางน้ำก็มีเจดีย์ประธาน ทรงลังกาหรือระฆังเกิดมาแต่เด็กจำความได้ก็เห็นไอ้เจดีย์ทรงแบบนี้ถูกไหม ครูให้วาดภาพวาดเนี่ยไอ้กลมๆยอดแหลมๆนี่แหละ เป็นเจดีย์ทรงมาตรฐานเราพบทั่วไปทั้งในและต่างประเทศมันไม่ได้เจดีย์ประจำถิ่น มันเป็นเจดีย์ที่นำขึ้นมาพร้อมกับพุทธศาสนาจากภาคใต้จากนครศรีธรรมราชเอารูปแบบเจดีย์แบบนี้มาจากเมืองลังกาคือเมืองแถบอินเดียเลยเรียกเจดีย์ทรงนี้ว่าลังกานั่นเองเพราะศาสนามาจากทางไหนทางอินเดียเข้าสู่ภาคใต้แล้วขึ้นสู่ด้านบนของเมืองไทยเรานี่แหละนะฮะเป็นเจดีย์ทรงมาตรฐานพบได้ทั่วไป ส่วนวัดขวามือเรา โบสถ์อยู่หลังวัดเลยรู้จักอะไรใบเสมา นะฮะโบสถ์จะอยู่หลังวัดโบสถ์หรืออุโบสถนี่แหละ วัดขวามือเราชื่อว่าวัดชนะสงคราม เดิมแล้วชื่อว่าวัดราชบูรณะ แต่ที่เปลี่ยนชื่อเป็นชนะสงครามเขาก็สันนิษฐานนะว่าตอนที่พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยยกทัพ ไปชนช้างกับขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดที่เมืองตาก แล้วได้รับชัยชนะกลับมาชาวเมืองเลยเปลี่ยนชื่อวัดนี้ว่าชนะสงครามตามข้อสันนิษฐานไป เพราะฉะนั้นเมืองฉอดที่กล่าวในหลักศิลาจารึกหลายท่านก็น่าจะนึกออกบางท่านก็นึกไม่ออก เมืองฉอดก็ออกความพ้องเสียงออกไปสอด มันก็คืออำเภอแม่สอดจังหวัดตากมันติดน้ำเมยน้ำเมยข้ามไปก็พม่าแล้วใช่ไหมฮะ หน้าแล้งนี่เดินข้ามได้เลย แต่มันจะมีเมืองโบราณอีกเมืองหนึ่งคืออำเภอท่าสองยางจังหวัดตากพบเมืองโบราณแถวนั้น ตอนที่มีการขุดค้นบูรณะแล้วตรงข้ามกับท่าสองยางเนี่ย มันจะเป็นฝั่งพม่า เราพบแหล่งเตาเผาสังคโลกของฝั่งพม่าเขาเรียกเตากอดอน ซึ่งตรงนั้นเป็นเมืองโบราณก็เลยสันนิษฐานว่าเมืองฉอดไม่น่าจะใช่อำเภอแม่สอดก็ได้เช่นกัน นะครับ แค่สันนิษฐานแต่ยังหาข้อ ยุติไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเรามองเยื้องหลังซ้ายไปเราจะเห็นว่ามันมีกระดิ่งสีดำๆน้ำตาลเห็นไหมแขวนอยู่เหมือนระฆังอะลูกใหญ่ๆ อันนี้เป็นกระดิ่งจำลองนะฮะ ที่ในสมัยพ่อขุนราม มีการร้องทุกข์ว่าความใช่ไหมมีการใช้กฎหมาย เพราะฉะนั้นไอ้หลักฐานการร้องทุกข์ในยุคพ่อขุนรามมีการบ่งบอกว่า ที่ประตูหลวงเมืองสุโขทัยมีกระดิ่งอันหนึ่งแขวนอยู่ขุนผู้ใดหรือประชาชนผู้ใดมีเรื่องทุกข์ร้อนข้องใจมีถ้อยมีความ จะกล่าวถึงขุนผู้นั้นบ่ไซก็ทำไมสั่นกระดิ่งที่ประตูเมือง
Audio input.
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมีกระดิ่งจำลองแขวนไว้ให้ดูกันนั่นเองให้ชมกันใครจะไปสั่นกระดิ่งก็ได้นะใครจะไปขอพรท่านก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสักการะพ่อขุนรามคำแหงกันครับเชิญครับ